สดชื่นเลยครับ
อุ้ยแหม
สด <laughs> สดชื่นเพราะว่าแบบน้องๆเพราะแบบน้องๆมีความสดใสอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นความเป็นธรรมชาติความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้แบบว่าพวกเราก็แบบสดชื่นไปด้วย
มันสดชื่นแค่ไหนคะแต่ละคนตอนนี้มาแบบ energy บวกเต็มร้อย ของเราก็คือ
เทียบกับตอนเราเทียบกับ energy ตอนเราที่ประมาณ 15 ปีก่อน
อุ้ยทำไมนานจังเลยล่ะ
แซวเล่นเมื่อ 3 ปีก่อน
ก็สดชื่นเหมือนกันก็สดชื่นไม่แพ้กันแต่ว่าก็แบบแต่ละคนก็แต่ละสไตล์กันไป
ปิงค่ะ
ครับก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆครับว่าก็สู้ๆตอนนี้มีโอกาสก็ทำให้เต็มที่ ส่วนพี่ๆในค่ายก็มีตัวอย่างดีๆอย่างเช่นผมให้ดู
ให้คนอื่นพูดด้วยไง
เอาเหรอเหรอ
ตัวเองนี่คือห้องเย็นเราไม่เคยเข้าเลย
ไม่เคยเข้าใช่ไหม
ก็เข้าลองใจภูเลยฮะก็ผม ก็อยากให้ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ แล้วก็นั่นแหละเป็นตัวเองแล้วก็ทำให้เต็มที่ครับ สนุกไปกับการทำงานครับ แล้วก็ส่งความสุขให้กับคนดู
ต่อเลยครับ
อ่ะพี่ป๊อปฝาก
เอาจริงๆก็ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่น่าจะมีอะไรพูดเยอะก็อยากให้น้องใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วกัน แล้วก็ ทำมันให้เต็มที่ผมว่าแค่นั้นก็น่าจะ happy ที่สุดแล้วสำหรับน้อง
ต่อเลยครับ
ครับผมก็สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนก็ชื่อไตเติ้ลธนทรนะครับผม
เราก็เป็นชีพเหมือนกัน
ก็จริงๆ เรียกได้ว่า ผ่านหน้าผ่านตามาบ้าง แต่ว่าพอเข้ามานี่ที่นี่ก็รู้สึกว่าเฟรชชี่เริ่มใหม่หมดครับผมก็ทุกคนต้อนรับดีมาก
พลังใจเป็นไงครับตอนนี้
ๆดีเปี่ยมล้นครับผมพี่ๆทุกคนต้อนรับอย่างดีดีเลยครับ
อันนี้รุ่นพี่
สวัสดีครับเบลเลยครับ
เบนไปหน่อย
มัน
อะไรครับอ๋อตกเฟรม ครับผมโอเคครับ สวัสดีครับเบนเลิร์นะครับ ก็เป็นเด็กค่อนข้างที่จะ ใหม่อยู่
ครับผม
ใหม่ปะวะกาฟิล
เด็กใหม่ครับ แต่หน้าเก่า
<laughs> ก็การที่มีน้องๆเข้ามาเอาจริงๆก็เป็น นิมิตหมายอันดีนะที่เราได้
โอ้โห งานอะไรคะเนี่ย
นิมิตหมายอันดีนะที่เราแบบเหมือนได้มองย้อนกลับไปดูตัวเองแบบเหมือนได้เติมไฟให้เราอีกครั้งหนึ่งให้เราได้มี passion ในการทำงานเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่แบบเฮ้ยน้องมันมาแล้วอ่ะเราต้อง ฉีกวะฉีกหนีฉีกหนีอะไรอย่างเงี้ยก็เติมไฟให้เราอย่างมากแล้วก็ อายุนะ ใช่ครับ อายุฉีกหนีจริง แล้วก็อยากให้น้องๆตั้งใจ กับโอกาสอันนี้ให้ดี แล้วก็มันผ่านมาแล้วผ่านไปเลยนะครับ ก็ขอให้น้องๆสู้ๆทุกคนนะครับ
ครับผม ของผมก็ฝากถึงน้องนมผงแล้วกันครับ ถึงพี่จะไม่ใช่ นมผงสำหรับเด็กนะครับ แต่ผมก็ เด็ดสำหรับผู้ใหญ่นะ ฝากน้องๆด้วยนะครับผม
เดี๋ยวนี้มันเป็นคำคม
อันนี้ยืนนิ่งๆเมื่อกี้คิดไว้แล้วเรียบร้อย
ใช่ครับคิดอยู่แล้วว่าจะพูดถูกหรือเปล่า ครับผม
ครับโอ้โหเอาให้คมก่อนนะฮะ
เดี๋ยวว่าปฏิทินเลย
สวัสดีครับเอตันครับเด็กใหม่จากเชนเพิ่งเข้ามาเมื่อวานครับ รอเล่นแห้งเลย <laughs> ก็อวยพรน้องๆแล้วกันว่าเข้ามาน้องๆก็อยากให้เก็บประสบการณ์ดีๆไป แล้วก็ตั้งใจเรียนก่อนด้วย อย่าทิ้งการเรียนนะครับผมประมาณนั้น
นะครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่สู้ๆครับ
ครับ
สี่คน
ครับครับ
มา ย้ายไป
ก่อนแล้วกันก็สวัสดีครับไทเกอร์ธนวัฒน์นะครับก็เด็กเก่าแล้วครับผมแต่ก็วันนี้เห็นได้เจอกับน้องๆหลายๆคนเด็กใหม่เนาะก็รู้สึกว่าตัวเองแบบเริ่มแก่แล้วอ่ะ
ไม่แก่ไม่แก่
เหมือนได้เห็นตัวเองย้อนกลับไปเมื่อตอนที่มาถ่ายโปรไฟล์ของเชนเมื่อแบบ2-3 ปีก่อนอะไรอย่างนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับแต่ละคนก็คือมีความสามารถแล้วก็มี character ที่ดีอยู่แล้ว มั่นใจในตัวเองครับ
สวัสดีครับอ้นนะครับก็ไม่เด็กใหม่แล้วครับ แต่ว่าก็หน้าใหม่ได้ตลอด เห็นน้องนมผงก็ดีใจรู้สึกแบบค่ายมันมีสีสันมีความสดใสเข้ามาก็แบบน่ารักดีครับใช่
สวัสดีครับมาสเตอร์ครับเป็นเด็กใหม่เชนครับใช่เป็นเด็กใหม่
ยังไงครับทำใจยังไงบ้างครับเตรียมใจยังไงบ้าง
ทำเตรียมใจยังไงบ้าง หลักๆก็จะฟังคำพี่ๆครับว่าห้องเย็นเป็นสถานที่ที่ไม่ควรเข้า ฟังคำที่พี่สอนไว้
โอเคก็จะทำให้เต็มที่เนาะ
ครับจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะปูอันนั้นเด็กใหม่มากเลยค่ะพี่ลี
แหม
มาตรงกลางเลยครับมาตรงกลางเลยครับ
ครับลีนะครับลีอัศรีครับก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากครับที่เราได้เพื่อนใหม่ได้น้องๆที่เข้ามาในนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นครอบครัวใหม่เหมือนกัน เพราะว่าที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัวมีอะไรกันปรึกษากันได้ทุกข์ด้วยกันสุขด้วยกันครับ แล้วก็อยากบอกว่าถ้าทุกคนได้รับโอกาสเนี่ยอยากให้เต็มที่ครับพัฒนาไปเรื่อยๆอย่าหยุดพัฒนาเพราะว่าโอกาสเนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ
โอ้โห เข้ามาคืนนี่แหละครับ
เพราะว่าผมได้มาสี่เรื่อง ผมได้เรียนรู้ครับว่าควรพัฒนาเรื่อยๆ
แล้วปรบมือแบบว่าโอ้โห
ภูมิใจภูมิใจมาก
โอเคค่ะ
ครับครับ